อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็มารดน้ำดอกเนาะมาเดี๋ยวนี้ทุ่มไปแล้วครับเนาะ พอแดดนะครับเนาะทุ่มไป แดดแดด นักขนาดครับนี่เอาห้อยหน้าต่างห้องนอนไว้ครับเนาะ อ่าพอดี หน้าฮ้อนเนี่ยครับอ่าตะวันมันจะตกประมาณสามทุ่มเกิงบางเตี้ยก็สี่ทุ่ม ครับ นี่ก็มารดน้ำเนาะ รดน้ำให้มัน คนปลูกอารมณ์ดี ดอกมันก็เลยงาม ผมว่าผายปลูกกับมันก็งามเนาะครับเนาะ ถ้าว่าเราปลูกเปิ้นแล้วเราก็ต้องเอาใส่เอาใจใส่เปิ้น หน่อยนะครับเนาะ ผมปลูกสองกระถางครับสองกระถางบนหลุม เพราะว่าจะให้ น้ำตรงบนนะครับมันย้อยลง มันย้อยลงกระถางตรงลุ่ม ครับมันก็มันก็มาได้ลงหลังคา ครับ ก็กำลังบานเลยเนาะ บานงามงามครับ อันนี้ก็ดอกคำปุ้นจูนะครับเนาะดอกคำปุ้นจูบ้านเฮาแต่ว่าของประเทศอังกฤษนะครับมันจะ มันจะตัวต้นเตี้ยประมาณสามสิบเซนเนาะ เพราะว่าบ้านเฮานี่เลยหัวเนาะหอยเตี้ยๆนี่ ล้ำหัวเลยนะครับเนาะ พออัน แต่ดอกคำปุ้นจูที่นี่นะกลิ่นมันหอมครับกลิ่นคล้ายๆดอกมะลิบ้านเฮา ครับกลิ่นถ้าเราดมพอนะถ้ามาเด็ดถ้าไปดมที่ดอก ครับ งามครับ มันจะออกดอกจนถึง เพิ่นนะครับเดือน กลางเดือน ตุลาคมครับเนาะหน้าหนาวเริ่มมา อันนี้ก็ดอกที่หลายๆสีนี่ก็ชื่อปทูเนียเนาะ ดอกปทูเนีย ครับก็งามมีหลายสี ผมชอบครับเนาะ หลากสีสันเหมือนชีวิตผมเลย ชีวิตผมก็มีหลายสักหลากสีสัน ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับเนาะ แต่ มันก็ดีนะผลสุดท้ายแล้วมันก็ มีความสุขนะครับที่คนต้องการครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ